สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ครับ เอาคลิปนี้ก็พาพี่น้องซี่ไปตามแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะไปถามข่าวพ่อนำครับผมพ่อบ่สำบายเด้อครับผมพ่อไพบูลย์ครับ เพิ่น นอนโรงพยาบาลอยู่ครับพี่น้องเนาะตอนนี้ครับเพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นไข้ตั้งแต่ อาทิตย์ว่าหันละครับผมที่เขามาเชียร์ทั่วไปว่าพอไปคลินิกก็ยังบ่ดีขึ้นครับพี่น้องเนาะครับตอนนี้เพิ่นมานอนโรงพยาบาลครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีเลขพิเศษให้กับพี่น้องที่อีก3สำนักได้ครับผมที่ลอก ค่อยครับผมแม่แสงจันทร์ครับหนูน้ำทิพย์แล้วก็เพิ่นมาใหม่ สอสวนยางครับผมครับ เอาในคลิปนี้ก็จะมีทั้งเสียงสัมภาษณ์พ่อไพบูลย์แล้วก็มาสรุปตัวเลข3สำนักอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะแม่แสงจันทร์หนูน้ำทิพย์และสอสวนยางครับ4สำนักในคลิปนี้เด้อครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกันเลยครับ พ่อครับก็มาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ผมสวัสดีครับก็มาเชียร์น้ำเชียร์กับพารวยครับผม
ครับ เสียงคือเป็นจั่งซั้นนะพ่อครับผม
นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้ เป็นยังไงพ่อตั้งแต่คุยกันแต่พุ่นก็ บ่ได้ เว้ากันอีกเพราะว่า <laughs> เห็นพ่อเงียบไปเนาะก็เลยบ่ได้นั่น โอ้บ่สำบาย
อันละออกไปแล้วเที่ยนึงเขามาอีกบัดนี้เป็นหนักเลยบัดนี้
อันตอนนั้นโทรไปว่า อัดคลิปว่าถ่าคิวเนาะพ่อเนาะ ที่ว่ามาโรงพยาบาลมาคลินิกไหม
แม่น แม่นครับผม
วันนี้เขาส่งมาโรงพยาบาลบ่พ่อ
แม่นส่งมาโรงพยาบาล
โอ้ยันเป็นเคียงเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ยนที่ว่า วัดให้ลงปอดลงหยัง เชื้อนี่มันไข้หวัดใหญ่
นั่นล่ะครับเป็น
สายพันธุ์ใหม่ครับ
คณะนั่นล่ะเข้ามาเที่ย
สิแม่นอยู่พ่อท่าน เพราะว่า ไปหาคลินิกเขาก็ส่งมาโรงพยาบาลให้เก่าเพราะว่ามียาให้
แม่นแม่นยาคลินิกเอาบ่อยู่เลย
เขาว่ายาตัวนี้คลินิกบ่ได้จ่ายเขาว่าสิแม่นอันเดียวกันชัวร์ครับผม โรคนี่10 กว่ามื้อบัดนี้พอจังสิไข้
พุ่นแล้ว
ครับ
อันนี้มื้อที่7มื้อที่6
โอ้ นี่ว่าพ่อก็เสียงเปลี่ยน
นอนอยู่เนี่ย
อัน ไอบ่พ่อ
อันไอแน่โดนๆไอ
บ่ได้ไอดูปานนั้นก็มาเชียร์น้ำเชียร์แต่ว่า สิเป็นอันเดียวกันล่ะถ้ายาคลินิกบ่มีมาโรงพยาบาล
ครับคลินิกบ่มีครับ
7 มื้อแล้ว
7มื้อนี่ครับ
7มื้อ ไข้ไปพอตอนนี้เป็นจั่งใด
แข็งแรงขึ้นแล้วดิแข็งแรงแล้วเพิ่นถอนเกลือแล้ว เกลือแล้วแต่ว่าเพิ่นให้รอ
อัน มันสิเป็นกึ่งๆโควิดที่เป็นนั่นบ่ค่อยได้รสชาติอิหยังปานใด เป็นบ่พอ
แม่นครับแม่น
ได้กินได้หยังบ่ซินี่คือกันแล้วเนาะ
คือกัน
โอ้ โรคนี้เขาเจ้าก็ว่าอันตรายอยู่ถ้าลงปอดลงหยังต้อง กินยาฆ่าเชื้ออย่างเดียว
นั่นล่ะครับ
ครับ คือกัน อัน แต่ว่า พอดีมื้อนี้ก็ตำลาวออกนะพอก็เลยเห็น FC เพิ่น คอมเมนต์หลายอยู่เพียงใดพอ คือสิบ่ได้คำนวณดอกเนาะเพราะว่าบ่สำบาย
บ่ได้เอายงหลายมือแล้วตะพุ่นละ
ครับ พ่อ
อยู่บ้านพุ่นมีแต่
โอ้ย
บางที่ออกตำลาวออกเลขฝัน
ฝันบ่พ่อ
ฝันครับเลขฝัน
ส่วนมากมานอนหม้องต่างที่จั่งซี้ก็ฝัน อันฝันอยู่บ่พ่อ
แม่นอยู่ครับฝันบอกเอาเป็นตัวเลขเลยเนาะ
ครับพ่อ
นำเชียก็มาเชียไปเว้าเด้อ
ครับผม พ่อนั้นก็มาเสียอัดคลิปแล้วที่พ่อนี่
อาทิตย์ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
ครับผมครับ
จัน ผู้พอไปบุญเป็นถามหาดูๆว่าไปหายไปไส บอกเพิ่นแหน่พอ ไปบุญเดี๋ยวนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับเด้อแต่ว่าดีครับ
ครับผม
บ่มีปัญหาดอกครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วแต่ว่าพอไปบุญ บ่ได้คำนวณหวยตำเล่านะครับเด้อแต่ว่าเอาเลขฝันไป วัน
ครับผม
นี้ครับ เลขฝัน พ่อสรุปแล้วพ่อ ตีเลขเป็นจังซี่เด้อ
ครับพ่อ
งูสิมากัดพ่อแม่งูเป็นงูเห่าดอก
ครับ
ยกหัวสิมากัดพ่อ สวิงมาจะใส่ผู้จับสวิงได้เอาไปกันปากงูไว้แม่ยกแขนศอก
อืม ครับ
ในฝันน่ะนอนอยู่เด้ยกแขนศอกขึ้น แล้วก็เอากันงูไว้สวิงน่ะ
ครับ
ในฝันก็มีเท่านี้ล่ะ พ่อตี แม่บ้านพ่อตีงูเป็น7เด้แต่ว่าไอ้ งูน้อยพ่อตีเป็น6นะ
อืมครับผม
พ่อมาเชื่อแขนศอกนี่คือสิเป็น2เด้เพราะว่ายกแขนศอกนี่
ครับผม
ก็เรียก2เข้ามาเชื่อเอาอัน3ชุดเด้อ
ครับผม
พ่อว่ามันสิเป็น0แน่นอนล่ะ
ครับ
ศูนย์เพื่อสวิงเห็นไหม
โอ้เป็นวิงเงินหุบปากกลมๆครับ
เอาง่าย เอา02 06 07
02 06 07
ครับ เลขสามตัวเอา 207 ตัวเดียวครับ
207 ครับผม
ครับ ลูกตัวนี้ครับ เอามาเทียบ
ฝันเห็นงูสิมาฉกพ่อครับผม เอาสวิงรัดแขนศอก สวิงใส่แขนศอก
งวดนั้นพ่อก็เริ่มโทรบอกอัน พ่อมาเชียร์ พ่อฝันว่าย่างไปไสเห็นแต่เลข 4554 ย่างกลับไปกลับมา
โอ้ งวดออก 54
งวดออก 654 เห็นไหม
ครับพ่อ ตอนนั้นก็ยังอยู่โรงพยาบาลบ่พ่อ
แม่นครับผม
โอ้ โทรหาพ่อตั้งแต่งวดก่อนๆ พุ้นครับผม ว่าพ่อไปโรงพยาบาลถ่าคิว คิวยาวอยู่ไปคลินิกครับ ตอนนี้นอนโรงพยาบาล เอา จั่งใดก็ให้ส่วงให้เซาไวๆ เด้อครับพ่อ
ครับ ครับ ขอขอบคุณนำเชียร์พารวย ก็มาเชียร์หลายๆ เด้อครับ เอฟซีพ่อไพบูลย์เด้อครับเด้อ
หายไวเด้อพ่อ ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปสรุปตัวเลขกันในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ พ่อไพบูลย์เพิ่นบ่สำบายครับผม ครับ เพิ่นเข้าโรงพยาบาลครับพี่น้อง อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ สายพันธุ์ที่ว่าสายพันธุ์ใหม่ครับพี่น้องเนาะครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันกับพ่อครับผม เป็นเลขฝันเด้อครับพี่น้อง เป็นเลขฝันครับ คลิปนี้ก็จะมีเลขพิเศษมาให้อีกสามสำนักครับพี่น้องเนาะ ก็มีอาจารย์ ส.สวนยาง แล้วก็แม่แสงจันทร์ รวมไปถึงหนูน้ำทิพย์ในคลิปเดียวกันนี้เด้อครับผม ครับ เดี๋ยวไปสรุปนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผม มาสรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะ เลขฝันพ่อไพบูลย์ครับ อาจสิไปไทยหรือว่าตำลาวมาแลงก่อนนะครับผมนี่ครับ เพิ่นตีออกมาได้ 02 06 07 ครับผม เม็ดเดียว 207 ครับพี่น้องเนาะครับ พ่อไพบูลย์เพิ่นบ่ได้คำนวณเลขนะครับผม เพิ่นบ่สำบายครับพี่น้อง เพิ่นนอนโรงพยาบาลเกือบ 10 คืนแล้วครับผม เอา แม่แสงจันทร์ครับผม แม่แสงจันทร์ งวดว่าหันเข้า 39 เด้อครับพี่น้อง เข้า 39 งวดนี้ครับผม บนล่างแม่แสงจันทร์ 30 57 96 01 09 50 49 59 79 ครับผม กัน 73 74 และ 76 ครับ นี่นะครับ แม่แสงจันทร์ครับพี่น้อง เลขหนูน้ำทิพย์ครับพี่น้องเนาะ ติดบนล่างต้อง ติดล่างต้องมีให้เห็นครับผม หรือว่าเลข 10 หน่วยล่าง 346 ครับพี่น้อง งวดนี้ 346 ครับ ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวหรือสองตัว ว่าหันเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม เลขหนูน้ำทิพย์เด้อครับผม 10 หน่วยล่างครับ หรือว่าเลขติดล่าง เอา อีกหนึ่งสำนักอาจารย์มาใหม่ครับผม ครับ เมื่อวานเพิ่นให้ซ้อมเบิ่งครับผม เพิ่นเข้า 1 กับ 3 ครับพี่น้อง เป็นตัวเด่น งวดนี้ได้ 568 เด้อครับผม 568 อาจารย์ ส.สวนยางครับผม ตำลาว ส.สวนยาง งวดนี้ได้ 568 ครับ นี่แหละครับผม พิจารณาเบิ่งครับ พี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ได้ครับ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม เลขพ่อไพบูลย์นี่ก็ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับผม เอาไปเบิ่งลาวก่อนก็ได้ครับผม เพราะว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับ 8 ตุลาคม 68 สวัสดีครับ